เหรียญ ยี่สิบบาท นิกเกิล วาระที่ สิบเก้า เหรียญครบ ห้าสิบ ปี วันทหารผ่านศึก สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับซีรีส์เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก ยี่สิบบาทนะครับ วันนี้ มีอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจนั่นก็คือเหรียญวันทหารผ่านศึกนะครับ โดยเหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ มีน้ำหนัก สิบห้า กรัมด้วยกัน มีการครบรอบวาระนะครับ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีการประกาศออกใช้งานเหรียญนะครับ วันที่ สามสิบ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นะครับ มีจำนวนการผลิตของเหรียญนะครับ ทั้งสิ้นเพียง หนึ่งล้านสิบเอ็ด เหรียญด้วยกัน โดย สาม กุมภาพันธ์นะครับ วันที่ครบรอบเนี่ยนะครับ จัดเป็นวัน ทหารผ่านศึกนะครับ ซึ่งจะตรงกับวันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปี นะครับ เนื่องจากเป็นวันที่รัฐบาลได้จัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก นะครับ นั่นเอง เรามาดูลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้ากันเลยดีกว่า ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระพักตร์ตรง ทรงฉลองเครื่องเอ่อทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบ ปกติขาวจอมพลทหารบก ภายในวงขอบเหรียญด้านบนจะมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า นะครับ อันนี้คือด้านหน้าของเหรียญ เดี๋ยวจะเปิดนะครับแฟลชให้ชมกันชัดๆนะครับ เป็นเหรียญแบบ ยู เอ็น ซี นะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนั่นเอง เดี๋ยวจะพลิกกลับให้ชมนะครับ บริเวณด้านหลังของเหรียญกัน พลิกกลับมาด้านหลังของเหรียญกลางเหรียญ กลางเหรียญนะครับ จะมีรูปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ด้านซ้าย ด้านซ้ายบนรูปอนุสาวรีย์ชัย ด้านขวาบนรูปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ จะมีตราสัญลักษณ์ขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก วงในขอบเหรียญด้านบนจะมีข้อ มีข้อความว่าที่ระลึก ห้าสิบ ปีวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ด้านล่างจะมีข้อความว่าประเทศไทย และก็มีข้อความบอกชนิดราคาหน้าเหรียญนะครับ คือ ยี่สิบบาท โดยมีดอกประจำยามนะครับ คั่นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างนะครับ โดยมีวงกลมล้อมอยู่โดยรอบข้อความดังกล่าว และมีกรอบหกเหลี่ยมนะครับ ล้อมรอบวงกลมดังกล่าวอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้คือด้านหลังของเหรียญ อย่างที่กล่าวกันนะครับว่า เหรียญนี้นะครับถูกผลิตมาเนื่องในวาระโอกาสนะครับวันทหารผ่านศึกนะครับซึ่งจะตรงกับวันที่สามกุมภาพันธ์ของทุกปี เนื่องจากเป็นวันที่รัฐบาลได้จัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ขึ้นเพื่อเป็น หน่วยงานถาวรนะครับทำหน้าที่ในการสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกโดยตรง โดยมีการร่างพระราชบัญญัติองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา จึงถือว่าวันนี้เป็นวันทหารผ่านศึกตลอดมา วันนี้ของทุกปีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึก ทหารนอกประจำการและผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ ในการรักษาความมั่นคงของชาติ จะร่วมกันจัดพิธีวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อดวงวิญญาณของเหล่านักรบผู้กล้าและยังมีพิธีสวนสนามที่ลานอเนกประสงค์กรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์อีกด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันทหารผ่านศึกซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในวันสำคัญนะครับ ของประเทศไทยนะครับ และวันทหารผ่านศึกนั่นเองนะครับซึ่งเราจะมีสัญลักษณ์นะครับโดยเป็นดอกป๊อปปี้สีแดงนะครับซึ่งเป็น สัญลักษณ์นะครับที่สำคัญ ซึ่งความเป็นมาที่ลึกไปกว่านั้นนะครับความเป็นมาของวันทหารผ่านศึก เกิดขึ้นนะครับหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองหรือหลังสงครามมหาเอเชียบูรพาสิ้นสุดลงมีทหารไทยจำนวนมากที่ถูกปลดจากการเป็นทหารจึงได้มีเสียงเรียกร้องขอให้ทางการพิจารณาให้ความช่วยเหลือดังนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กระทรวงกลาโหมจึงได้มีการจัดตั้งหน่วยงานขึ้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นการช่วยเหลือทหารกล้าที่กลับจากภารกิจนะครับจาก กลับจากการไปรบนั่นเองซึ่งเป็นการช่วยเหลือทหาร และก็ช่วยเหลือครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตในการไปรบในครั้งนั้นด้วยนะจึงมีการจัดตั้งขึ้นซึ่งเขาจะจัดตั้งในวันที่สามกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็ถือว่าวันที่สามกุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันทหารผ่านศึกนั่นเองนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเรานะครับกว่าจะมาเป็นประเทศที่สงบสุขนะครับสมบูรณ์พูนสุขไปด้วยทรัพยากรต่างๆล้วนแล้วแต่ผ่านการนะครับผ่านการรบ กับอริราชศัตรูนะครับที่เข้ามาหวังยึดดินแดน ดินแดนของเรานั่นเองนะครับมันทำให้ ผ่านต้องผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมา ซึ่งแน่นอนแหละว่าคนที่อยู่ เบื้องหลังก็คือผู้ที่เป็นทหารผ่านศึกทั้งหลายนะครับ ต่างเป็น เกราะคุ้มครองนะครับจากประชาชนจาก อริราชศัตรูต่างๆนะทำให้ เรานะครับมีพื้นแผ่นดิน นะครับมาถึงทุกวันนี้แล้วก็เรามีเอกราชมาถึงทุกวันนี้นั่นเอง